จะเข้ามาร่วมงานการเมืองกับพรรคทางเลือกใหม่ในวันนี้นะครับ ว่ากลุ่มรักประเทศไทยซึ่งมีว่าที่ผู้สมัครสสอดีตสวที่สอบไม่ผ่านและอดีตสสจากพรรคอื่นที่ผ่านมานะครับ ยังไม่ได้เป็นสสตัดสินใจจะมาร่วมอุดมการณ์กับพรรคทางเลือกใหม่ ดังนั้นเราได้พูดคุยกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับว่ามีอุดมการณ์อาสาจิตอาสานะครับ อุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ปกป้องสิทธิประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญดำเนินกิจกรรมทางการเมืองภายใต้คำว่าจิตอาสา จิตอาสาแปลว่าจิตที่คิดจะเติมเต็มให้กับสังคมในทุกมิติโดยไม่หวังผลตอบแทน ดังนั้นกลุ่มรักประเทศไทยได้สืบค้นเสาะหาพรรคทางเลือกใหม่ จนรู้ลงมติว่าจะร่วมงานกับพรรคทางเลือกใหม่ในทุกมิติในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นวันนี้จึงเป็นการรวมตัวกันมาสมัครที่พรรคทางเลือกใหม่ เป็นตัวแทนมาสมัครบางส่วนนะครับจากมติของกลุ่มรักประเทศไทย ที่ได้มีมติเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะเข้ามาร่วมงานกับพรรคทางเลือกใหม่ ดังนั้นพรรคทางเลือกใหม่ในสถานการณ์การเมืองปัจจุบันนี้ตามที่เราท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีครม.เข้าถวายสัตย์ไปเมื่อวานนี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลจะอยู่รอดหรือไม่รอดอยู่ได้หรือไม่ได้ ปัญหาต่างๆ digital footprint ของตัวนายก digital footprint ของบรรดาเหล่ารัฐมนตรีทั้งหลาย เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน เนื่องจากมีเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงเป็นที่ประจักษ์ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา เป็นอุปสรรคสำคัญในการที่จะแต่งตั้งรัฐมนตรี เราท่านก็จะรู้กันว่ามีรัฐมนตรีหลายท่านที่มีคดีมัวหมอง มีมลทินอยู่นั้นก็ไม่สามารถที่จะเข้ารับตำแหน่งในครั้งนี้ได้ เพราะว่านายกก็คงรู้แล้วว่านายกเศรษฐาหลุดออกจากตำแหน่งก็เพราะว่าเซ็นแต่งตั้งทนายถุงขนมเข้าไป ก็ทำให้กระเด็นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ดังนั้นวันนี้นายกรัฐมนตรีที่มีคุณพ่อเป็นที่ปรึกษาใหญ่ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคุณพ่อก็คืออดีตนายกทักษิณชินวัตร แล้วก็ยังมีคุณลุงเขย อดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ แล้วก็ยังมีคุณอาปู อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่มีราคาแพง บทเรียนที่มีราคาแพงเหล่านี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อนายกอิงแพทองธารชินวัตร เพื่อที่จะนำมาพัฒนาประเทศชาติถอดบทเรียนออกมาเพื่อให้ไม่ให้ซ้ำรอยเดิม แต่ด้วยสถานการณ์การเมืองปัจจุบันแบบนี้สุ่มเสี่ยงมากๆ หลายท่านคาดหวังว่าจะให้ทหารออกมาทำการปฏิวัติ ทุกคนเฝ้าหวังทุกคนเฝ้ารอเมื่อทุกคนท้อและหมดหวังกับนักการเมืองที่เต็มไปด้วยพวกมากลากไปจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงว่าเป็นรัฐบาล <coughs> ชี้นำโดยครอบงำโดย คุณพ่อ นายกทักษิณชินวัตร มีการโจมตี นายกแพทองธารชินวัตร ยังไม่ได้เซ็น งานอะไรเลยสักอย่างเดียวยังไม่ได้ลงมือทำงานเลยก็กระแสจะยุบจะปลดเกิดขึ้นมาแล้วดังนั้นพรรคทางเลือกใหม่เนี่ยเห็นต่างว่าควรจะให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ทำงานไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับได้ทำงานไปสักระยะหนึ่งก่อนเพราะว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรผิดในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลยเรื่องที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันและปัจจุบันก็คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็ขอร้องให้พี่น้องประชาชนก้าวข้ามความขัดแย้งโดยเห็นกับประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริงอย่าสักแต่ว่ารักชาติเพื่อประชาชนแต่ใครขึ้นมาก็แล้วแต่จะมีประเด็นที่จะต้องหักล้างล้มทำลายกันให้สิ้นไปให้ได้วันนี้ม็อบก็ออกแล้วครับนักร้องก็ออกแล้วครับนายกยังไม่ได้ทำงานเลยครับติดกระดุม5 เม็ดยังผิดเลยครับหายใจก็ผิดไปหมดแล้วบอกว่ารักชาติ ห่วงประชาชนแต่ทำไมเรามีผู้นำแล้วเราไม่ให้เกียรติผู้นำได้ทำงานก่อนวันนี้ผมพร้อมสนับสนุนนายก ที่ชื่อแพทองธารนี้ทำงานอย่างเต็มที่ก่อนครับและในทางกลับกันถ้าทำงานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วไม่ดี ผมก็จะมานำ ที่จะไป ว่ากล่าวนำเสนอแนะในทางที่ถูกที่ควรให้กับนายกรัฐมนตรีอย่างเช่นที่เร็วๆนี้ผมก็จะนัดกับนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะยื่นหนังสือถึงท่านนายกว่าเงินดิจิตอลเนี่ยให้ลืมไปก่อน นะครับจะแจกเงินดิจิตอลหรือว่าจะแจกเงินบาทเนี่ยก็ทำตามสัญญาซะ นั้นเงินดิจิตอลถ้ามันยากลำบากมากนะ ก็แจก 10,000 บาททุกหลังคาเรือนเลยครับ ให้กับเจ้าบ้านทุกหลังคาเรือนเลย 10,000 บาทไม่ต้องไปผ่านบัตรคนจนเพราะบัตรคนจนบางบ้านได้2ใบ3ใบมันก็ไม่ทั่วถึงแต่ถ้าแจก 10,000 บาทให้กับประชาชนทั้งแผ่นดินทั่วถึงแน่นอนครับไม่ต้องจำกัดระยะเวลาการใช้ถ้า10,000มากเกินไปก็ครัวเรือนละ 5,000 บาทในสถานการณ์อย่างนี้ยุคลุงตู่500 บาทในตู้ ATM ยังกระจายเลยนะครับถ้าหากว่า10,000มากเกินไปก็ครอบครัวละ 5,000 บาทจ่ายตรงถึงเจ้าบ้านทุกครัวเรือน อันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะที่จะสื่อสาร ถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะได้เป็นผลงานชิ้นโบแดง ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องสำคัญและก็จำเป็น ดังนั้นก็ต้องฝากไปถึงรัฐบาลว่าก่อนที่จะทำอะไรใดๆก็แล้วแต่นโยบายของท่านจะแจกเงินดิจิตอลเพราะมันติดเงื่อนไขของกฎหมาย ก็แจกให้กับเจ้าบ้านทุกหลังคาเรือนไปเลยครับ เพื่อแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนก่อนครับ ท่านแย่งเก้าอี้กันอยู่ แต่ประชาชนนี่เขาก็จะแย่งสู่อะไรไม่ทราบนะครับ รับประทานอยู่แล้ว ดังนั้นโปรดเห็นใจพี่น้องประชาชนครับ เขารออยู่แล้วเศรษฐกิจวันนี้ก็แย่ถึงแย่มากๆ ดังนั้นก็อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลนะครับว่า 5,000 บาทก็ได้ครับ 10,000 บาทก็ได้ครับ กับงบประมาณที่มีเนี่ยมากพอครับ มากพอที่จะแจกไปถึงทุกครัวเรือนแสนกว่าล้านนี่แจกได้ครอบคลุมทั้งประเทศ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะสื่อสารไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็คาดว่ามีทีมของท่านประสานมาว่า จะนัดหมายผมก็รอนัดหมายจากนายกรัฐมนตรีที่จะให้ผมเข้าไปยื่นหนังสือกับมือท่านเองนะครับ เมื่อวานนี้ท่านได้สื่อสาร มาถึงผมแล้วนะครับ ก็จะรอนัดหมายวันนั้นแล้วก็ผมก็จะแจ้งให้สื่อมวลชนทราบอีกครั้งหนึ่ง และในสถานการณ์อย่างนี้พรรคทางเลือกใหม่ประเมินสถานการณ์ว่า อาจมีการ ชิงยุบสภาก่อนรัฐประหาร ใช้คำนี้เลยครับว่า เพื่อ ไม่ให้เกิด รัฐประหารหรือการปฏิวัติออกมา เพื่อให้การเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ ผมเชื่อว่า ระหว่างยุบสภากับรัฐประหาร นักการเมืองเลือกยุบสภา เพราะทหารเข้ามาเราก็ไม่รู้ว่า จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ และมีความจำเป็นแค่ไหนที่จะเข้ามา แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันอย่างนี้ ถ้าผมเป็นทหาร ผมชอบธรรมที่จะทำการ ยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าองค์ประกอบเนี่ยครบแล้วดังนั้นผมก็ต้องฝากไปถึงคุณแพทองธารนะครับว่า ท่านเป็นตัวแทนประชาธิปไตยอนุรักษ์นิยมก้าวหน้ารุ่นใหม่ ท่านสามารถยุติ ไม่ให้เกิดการรัฐประหารหรือปฏิวัติได้ ถ้าหากว่าสถานการณ์สุกงอม ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน นั่นหมายความว่าเราเดินตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่สามารถทำให้ประเทศชาติหยุดชะงักด้วยรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นก็ต้องฝากไปถึง นายกแพทองธารนะครับว่า ถ้าท่าน ต้องการที่จะดำเนินกิจกรรมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยและไม่ให้มีทหารเข้ามาปฏิวัติได้ ถ้าถึงเวลานั้นยุบสภานะครับความพร้อมเดี๋ยวจะให้สื่อมวลชนได้ดูว่าเราไม่ใช่เพิ่งเตรียมความพร้อมเรามองสถานการณ์การเมืองปุ๊บเนี่ยเราเตรียมตัวต้องพร้อมต้องซ้อมต้องสู้ในส่วนของพรรคทางเลือกใหม่เราเตรียมพร้อมเรื่องของการเลือกตั้งมาถึงเมื่อไหร่เราพร้อมที่จะเข้าสู่สนามเลือกตั้งทันทีแต่ในสถานการณ์แบบนี้เราต้องพร้อมต้องซ้อมอยู่ในที่ตั้งเพียงแต่รอสถานการณ์นะครับ
มั่นสู่เลือกตั้งครั้งหน้าจะได้เก้าอี้สสเข้าไปในสภา
สสเข้าในสภาเรามั่นใจถึงเวลานี้นะพรรคทางเลือกใหม่มีความมั่นใจว่าเราจะมีสสเข้าไปในสภาแน่นอนและก็ย้ำว่าที่มาใหม่ทั้งหมดและก็ผู้อยู่เก่าเนี่ยเราบอกกับ สมาชิกทุกท่านว่าถ้าท่านจะมาเสริมเพื่อให้หัวหน้าพรรคได้ เป็นสสเพียงคนเดียวอย่ามา วันนี้เราตั้งเป้าไว้ชัดเจนว่าอย่างน้อยเราต้องมีหนึ่งที่นั่งคือรัฐมนตรี ไม่ใช่สส เรามั่นใจว่าเราจะมีหนึ่งที่นั่งเป็นรัฐมนตรี นะครับเพียงหนึ่งที่นั่งขอหนึ่งที่นั่งคือที่นั่งของรัฐมนตรีนะครับก็ต้องฝากย้ำตรงนี้ว่าเรามั่นใจด้วยนโยบายเงินทุนเจ้าบ้าน 36,000 บาทแล้วเงื่อนไขที่เราจะร่วมรัฐบาลก็คือว่าถ้าหากว่าไม่ทำนโยบายเงินทุนเจ้าบ้าน 36,000 บาท เราขอเป็นฝ่ายค้านครับ
ทำไมทางพรรคถึงได้เชื่อมั่นขนาดนั้นคะ
คือเราทดสอบครั้งแรกเนี่ยเราได้คะแนน 29,607 คะแนน
ค่ะ
ถ้าเราได้เป็นสสปัดเศษเนี่ยเราก็อยู่ลำดับต้นๆระดับ 3 ระดับ 4 ที่จะได้เข้าเป็นสสขณะที่ครั้งที่ผ่านมาปี 6 เนี่ยเราได้คะแนนพรรค 79,191 คะแนนนั่นหมายความว่าการเจริญเติบโตของพรรคคะแนน พี่น้องประชาชนที่ไว้วางใจพรรคนั้นสูงขึ้น2เท่า3เท่าและณวันนี้ปุ๊บเนี่ยเรามีความพร้อมมากกว่า2ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยหลายเท่านะครับและเรามั่นใจว่าถ้าเรามีสส ผู้สมัครเสริมเข้ามาครบ400เขตบวก101นะครับนั่นเรามีความมั่นใจสูงเลยนะครับว่าเราสามารถที่จะมีอย่างน้อยรัฐมนตรี1ที่นั่งแน่นอนนะครับ
คาดว่าทางรัฐบาลนี้คาดว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณกี่ปีหรือว่าในความคิดของทางพรรคทางเลือกใหม่เนี่ยคิดว่าอายุของรัฐบาลเนี่ยค่ะจะสั้นหรือว่าจะยาวประมาณเท่าไหร่
เร็วสุดภายในปีนี้ช้าสุดไตรมาสแรกของปีหน้า
ทำไมประเมินแบบนั้นคะ
คือเราประเมินเนื่องจากว่ามันมีกระบวนการร้อง จาก digital footprint ของตัวนายกเองนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับ แล้วก็เราพิจารณาด้วยหลักการสมเหตุสมผลแล้วเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูง ซึ่งอาจจะมีการถูกตัดสิทธิ์โดยศาลรัฐธรรมนูญ ถูกฟ้องร้องนู่นนี่นั่น สิ่งเหล่านี้จะเป็นปัญหาจะเป็นอุปสรรคต่อนายกรัฐมนตรี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมกฎหมายของนายกรัฐมนตรี และก็การที่แก้ต่างของตัวนายกเอง เพราะวันนี้ปุ๊บเนี่ยแม้แต่นายกเนี่ยใส่กระดุม5 เม็ดเนี่ยก็ยังเอามาโจมตีกันเลย ถ้าอย่างนี้จะทำงานยาก ผมสงสารนายกเรื่องนี้นะครับว่าถ้าจับทุกประเด็นเนี่ย จะเอาคนไหนที่เป็นผ้าขาวแล้วมาเป็นนายกไม่มีหรอกครับ ไม่มีใครดี 100% แล้วก็ไม่มีใครชั่ว 100% แต่ว่าวันนี้เราต้องการคนที่ดีที่สุดนำพาประเทศชาติให้ก้าวข้ามความวิกฤตก้าวข้ามเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ให้จงได้เราขอแค่นี้ก่อนนะครับดังนั้นเราว่าตรงไหนที่พรรคทางเลือกใหม่จะประคับประคองรัฐบาลได้นะเพื่อเป็นการเคารพเสียงประชาชน เพื่อเป็นการให้เกียรติผู้นำของประเทศไทยพรรคทางเลือกใหม่พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในทุกมิติ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าในทางกลับกัน ถ้ารัฐบาลควรทำไม่ถูกต้องอย่างนี้พรรคทางเลือกใหม่ก็จะเป็นหัวหอกที่จะต้องไปบอกรัฐบาลว่าอันนี้ไม่ถูกเราก็แอนตี้แล้วก็จะดำเนินการในทุกมิติเพื่อให้ถูกต้องอยู่บนพื้นฐานของรักษาสิทธิประโยชน์ของประเทศชาติ รักษาสิทธิประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญครับ
จะสื่อสารไปกับพี่น้อง กลุ่มคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาในฐานะที่ท่านเคยเป็นอดีต แกนนำกปปส.ว่าวันนี้การที่ออกมาเพื่อที่จะให้กำลังใจฝ่ายตรงข้ามในอดีตเนี่ยครับก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยซึ่งเป็น รัฐบาลณตอนนี้เนี่ยครับจะสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนอย่างไรว่าวันนี้เอ๊ะทำไมมันเกิด เรื่องราวของทางการเมืองแบบนี้กับตาลปัตรไปหมดว่ากลุ่มที่เคยโจมตีกันทางการเมืองเป็นศัตรูกันมาอย่างยาวนานแต่กลับออกมาเข้าร่วมรัฐบาลรวมถึงออกมาให้กำลังใจในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับสำหรับคำถาม ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เราต้องก้าวข้ามโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับว่าวันนี้ถ้ายึดโยงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญเนี่ยนะวันนี้เราก็ต้องเคารพเสียงของประชาชนเคารพเสียงของประชาชนเคารพเสียงของผู้แทนราษฎรที่เขาได้ลงมติแล้วก็เลือกผู้นำมาแล้ว และขนาดว่าเลือกมาแล้วเนี่ยถ้าไม่ถูกใจเราแล้วเราจะต้องตีโพยตีพายหาทางหาเรื่องให้เขาเดินหน้าไม่ได้ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณพูดว่าคุณมาเพื่อประเทศชาติและประชาชนไม่เป็นความจริงครับไม่เป็นความจริง ถ้าหากว่าคุณเคารพในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคุณต้องรู้ว่าวันนี้เขาคือผู้ชนะ เขาชนะทั้งสองสนามเขาชนะในเสียงของประชาชนเขาชนะในเสียงของรัฐสภาเขาจึงได้เป็นนายกดังนั้นถ้าเขาเป็นนายกถือว่าเป็นนายกของประเทศไทยถือว่าเป็นนายกของคนไทยทุกคนวันนี้จึงจำเป็นที่จะต้องให้เกียรตินายกก่อนให้นายกได้ทำงานก่อนนะครับถ้านายกทำไม่ดีเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่าวันนี้โปรดเกล้าเรียบร้อยแล้ววันนี้ถวายสัตย์เรียบร้อยแล้ววันนี้เหลือขั้นตอนสุดท้ายแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก็จะสมบูรณ์แบบ 100% นะครับดังนั้นก็ขอนำเรียนนี้ครับว่าเราควรจะก้าวข้ามครับ ดังนั้นเธอบอกว่าผมอดีตประธานกปปส.นนท์ทำไมมายืนเคียงข้างพรรคเพื่อไทยตอนนี้ขอโทษนะครับกปปส.ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้มากกว่าผมครับผมเป็นเพียงกระพี้เล็กๆนะครับที่มีส่วนที่จะสนับสนุนด้วยเหตุด้วยผลเท่านั้นเองครับ
จงใจที่จะเอ่ยถึงใครหรือเปล่าครับที่บอกว่า คนที่เข้าไปร่วมรัฐบาลนี่จะ
คือเราท่านรู้แล้วเขาพูดได้เลยเขาไม่ได้เสียหายครับก็คุณขิงนะคุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์นะท่านพีรพันธ์ซึ่งเป็นตัวแทนของลุงตู่ก็อยู่ที่นี่คุณขิงก็ตัวแทนของกปปส.ก็อยู่ที่นี่อันนี้คือเป็นบางส่วนฮะที่ผมคิดได้ตอนนี้ก็จะมีอีกหลายคนที่เข้าไปร่วมตรงนี้อยู่แล้วก็ขณะเดียวกันเห็นไหมอันนี้เข้าไปอย่างนี้แล้วมันก็เป็นสัญญาณอะไรเนี่ยพวกเราก็ต้องคิดกันเองและในขณะเดียวกันปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมีม็อบที่ไม่เห็นด้วยออกมาเรียกร้องนะครับออกมาเรียกร้องเราก็เคารพเขาใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเราก็เคารพไปแต่ก็อยากให้สื่อสารไปถึงว่าเอาพอเหมาะพอควรเขาทำอะไรไว้กฎแห่งกรรมกฎหมายมีอยู่ถึงเวลามาครบถ้วนแน่นอนครับ
การสื่อสารออกไปในวันนี้มันจะสร้างให้ประชาชนเกิดความเข้าใจมากขึ้นไหมครับว่ากังวลใจไหมครับว่าหลังจากนี้มันจะเกิดกระแสการออกมาต่อต้านเพิ่มมากขึ้นของกลุ่มมวลชนของประชาชน
ผมไม่กังวลใจเพราะว่าผมเชื่อว่ายุคข้อมูลข่าวสารที่เปิดเผยเข้าถึงเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้กินหญ้ากินฟางเขารู้ครับเขารู้ว่าใครทำอะไรไว้วันนี้ที่อยากสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนว่ารู้แล้วจงอดทนอดกลั้นแล้วเคารพผู้นำก่อน ถ้าว่าเราไม่มีผู้นำเนี่ยจะไปกันใหญ่บ้านนี้เมืองนี้เราต้องมีผู้นำครับเวลานี้นายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารก็ควรจะให้เกียรติและก็ฟังผู้นำก่อนถ้าผู้นำผิดพลาดเราค่อยมาว่ากันครับไม่สาย
อีกนิดเดียวนะครับถามตรงๆครับวันนี้ไม่ได้มาซ้ำเติมใช่ไหมครับกับรัฐบาลที่บอกว่าให้กำลังใจแต่ในขณะเดียวกันคาดการณ์ว่ารัฐบาลน่าจะอยู่ได้ไม่ถึงปีหรือว่าสิ้นปีนี้และก็เห็นดูจากมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการที่จะเตรียมหาเสียง
ครับ คือไม่ได้ซ้ำเติมยืนยันนะครับว่าเดินทีละก้าวข้าวกินทีละคำทำทีละอย่าง วันนี้อยู่ในช่วงที่เราให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีถูกไหมฮะให้กำลังใจด้วยความจริงใจด้วยเจตนาดีจริงๆแต่เรื่องของเกมการเมืองพวกเนี่ยผมเป็นพรรคเล็กไม่มีนายทุนไม่มีบารมีไม่มีใครมาหนุนหลังดังนั้นผมต้องซ้อมต้องพร้อมต้องสู้และทำงานทุกวันการเตรียมความพร้อมอะไรก็เกิดขึ้นได้คนที่เขาจะปฏิวัติเขาไม่มาบอกเราก่อนหรอกครับแล้วเวลาที่เขาจะยุบสภาเขาก็ไม่ได้มาบอกพรรคนอกสภาอย่างผมก่อนดังนั้นเตรียมความพร้อมยังความไม่ประมาทของพรรคทางเลือกใหม่จึงมีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับผมทำงานการเมืองทุกวันถึงไม่ได้เป็นไม่ได้มีสสในสภาก็ทำการการเมืองรอวันที่เลือกตั้ง งานการเมืองทำได้ทุกวันครับเรามีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญนะครับเราไม่ได้ใช้สิทธิ์เรามีหน้าที่ที่ต้องทำครับ
สิ่งที่นายกรัฐมนตรีมากที่สุด เพราะว่าคือเหมือนกับไม่ได้มีการแสดงผลงานออกมาจากตัวณตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการครอบงำเนี่ยจะสื่อสารไปถึงนายกรวมไปถึงคนที่อยู่เบื้องหลังยังไงบ้าง
คือขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะครับว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายกไม่ต้องทำตามคำสั่งใครนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่สัญญาไว้กับประชาชนเรื่องอะไรทำตามนั้นก็จบแล้วครับอันดับแรกเลยนะแถลงนโยบายเสร็จ แจกเงินสดทุกหลังคาเรือนตามที่ผมแนะนำท่านได้แล้วข้อที่หนึ่งข้อที่สองค่าน้ำมันท่านไปหาเงินมา ยืนยันค่าน้ำมันไว้ให้ได้30 บาทเพื่อรถบรรทุกเขาจะได้ไม่ออกมาประท้วงค่าไฟที่มันขึ้นเกินไปก็ไปหาเงินมาอุดหนุนไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนท่านทำ 2-3 อย่างนี้ท่านก็ได้ใจประชาชนแล้วครับดังนั้นยืนยันว่าให้โอกาสนายกก่อนครับถ้าท่านแก้ไข 2-3 อย่างนี้ได้ประชาชนจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับท่านครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ก้าวต่อไปหลังจากนี้ของทางพรรคทางเลือกใหม่จะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก้าวต่อไปฮะ
ค่ะ
พรรคทางเลือกใหม่อย่างที่บอกว่าเดินทีละก้าวเข้าทีละคำทำทีละอย่างวันนี้จะเป็นก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่งก็คือว่าเราได้กลุ่มที่มีอุดมการณ์ตรงกันก็คืออุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดก้าวต่อไปเราจะเร่งดำเนินการหาคัดสรรผู้สมัครสสเขตให้ครบ400 เขตบวก100ก็คือบัญชีรายชื่อนะครับอันนี้ลำดับที่เราต้องทำอย่างต่อเนื่องดังนั้นพรรคทางเลือกใหม่มีแก้วสามการก็คือมีพรรคนโยบายพรรคแล้วก็ หัวหน้าพรรค เรามี สี่เสา ไม่ใช่สี่เสาเทเวศนะเรามีสี่เสาทางเลือกใหม่ก็คือเรามีเสาเขื่อนเสาหลักเสารองแล้วก็เจ้าของพรรคอันนี้เป็น ยุทธศาสตร์ของพรรคที่จะต้องเดินหน้าฉะนั้น สมาชิกกรรมการบริหารพรรคผู้สมัครทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เรากำลังเร่งหาเจ้าของพรรคเจ้าของพรรคก็คือผู้ สมาชิกที่ผู้สมัครกับพรรคทางเลือกใหม่เราถือว่าเป็นเจ้าของพรรคดังนั้น มาเป็นสมาชิกที่พรรคทางเลือกใหม่ไม่ได้เป็นสมาชิกตลอดชีพไม่ได้เป็นสมาชิกสามัญท่านชำระค่าสมาชิกแล้วถือว่าท่านเป็นเจ้าของพรรคตัวจริงวันนี้เริ่มต้นที่การเป็นเจ้าของพรรคถ้าพรรคมีสสท่านเป็นได้เป็นเจ้าของสสถ้าพรรคมีรัฐมนตรีท่านได้เป็นเจ้าของรัฐมนตรีถ้าบังเอิญพรรคมีราเชนเป็นนายกรัฐมนตรีเท่ากับประชาชนได้เป็นเจ้าของรัฐบาลที่ผ่านมารัฐบาลของประชาชนแต่มีคนบางกลุ่มบางพวกเป็นเจ้าของรัฐบาลดังนั้นนี่คือการเริ่มต้นให้ประชาชนได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของรัฐบาลกับเขาสักครั้งหนึ่งครับ
อนาคตสามารถที่จะร่วมงานกับได้ทุกพรรคการเมืองทุกสีเลยใช่ไหมคะ
เป็นคำตอบที่ดีมากๆเป็นคำถามที่ดีมากๆเราร่วมงานกับพรรคการเมืองได้ทุกพรรคยกเว้นพรรคที่ล้มล้างสถาบันไม่ร่วมเด็ดขาดและสำคัญที่สุดเป็นปรปักษ์กันยันลมหายใจสุดท้าย ชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวก็เรียนเชิญผู้สื่อข่าวของ
ต่อรถเรียกว่าเป็นการต่อรถสำหรับ หาเสียงใช่ไหมคะอันนี้เรียกได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมไว้เลยนะคะแล้วก็มีการค้นหา
เฮ้ยครับรู้ล่วงหน้ารู้ว่ามีใครส่งสัญญาณส่งซิกมาหรือเปล่าครับ
คืออย่างที่บอกว่า
โดยทางคุณ
เราเป็นนักการเมืองเราก็ต้องอ่านเกมการเมืองอ่านสถานการณ์การเมืองเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
ราเชนนะคะก็บอกว่าตนเนี่ยเป็นพรรคการเมืองเล็กๆเนาะก็ มีการเตรียมความพร้อม
เราทดสอบอ่านสถานการณ์มาแล้วปุ๊บเนี่ยไม่เคยพลาด
ว่า สำหรับในเรื่องของ
นะครับ
การ
คือนอกจากอุปกรณ์พวกนี้แล้วปุ๊บเนี่ย
ประเมินรัฐบาลว่าสามารถที่จะ
สมาชิกพรรคกรรมการบริหารพรรคเนี่ย
อยู่ได้ หรือยังนะคะมั่นใจ
ก็จะมีความพร้อมแล้วก็จะมีความกระตือรือร้นเนี่ยค่อนข้างมากในการที่
ว่าก็เนี่ย ประมาณช่วง นี้แหละแต่ถ้าอย่างไรก็แล้วแต่ก็
จะ เตรียมตัวที่จะเลือกตั้งในครั้งนี้
บอกว่า ให้ กำลังใจกับทางคุณแพทองธารได้เป็นพรรคการเมืองก็ให้ผลงานที่ดีที่สุดชุมนุม แล้ว ค่ะ อันนี้ นะคะก็ จะพาทุกคนนะคะ ดูกันไปเลยนะคะ ว่าในการเตรียมตัวของทางพรรคทางเลือกใหม่นั้นมีการเตรียมตัวกันอย่างไรบ้าง นะคะ คุณผู้ชม
ตนก่อนเนาะ ก่อนที่จะประชุม เดี๋ยวพร้อมนะฮะถ้าครบแล้ว โดยประเพณีปฏิบัติของพรรคทางเลือกใหม่เมื่อประชุมคณะกรรมการแบบนี้ปุ๊บเนี่ยจะต้องมีการปฏิญาณตน ในคำปฏิญาณตนของพรรคทางเลือกใหม่ก็อยู่ใน หมวด2หน้า13คำประกาศอุดมการณ์พรรคทางเลือกใหม่พร้อมไหมครับเข้ามาครบหรือยัง
อีกสักครู่ครับผมประมาณสัก1 นาทีครับผมตอนนี้น่าจะเดินทยอยเข้าแล้วครับ เอาครับเซ็นชื่อครับหมดแล้วครับ
ก่อนระหว่างที่รอก็ก่อนอื่นต้องขอ แล้วก็ต้อนรับ กลุ่มรักประเทศไทย ที่ให้เกียรติร่วมงานกับพรรคทางเลือกใหม่ นะครับแล้ววันนี้ก็มาจากมีตัวแทนมาจากทุกภาค ของประเทศไทยดูเสื้อเนี่ย ไปดูหน่อยใครไปดูหน่อยดูเสื้อหน่อยเดี๋ยวภาพออกไปแล้วมันไม่สวย นะขอเสื้อหน่อยแล้วด่วนด่วนด่วน ก็ได้เสื้อแจ็คเก็ตเป็นการตอบแทน ความมีน้ำใจของท่านที่สละเวลาเดินทางมา ทั่วประเทศทั่วทุกภาค
นะครับยึดมั่นในอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ปกป้องสิทธิประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
ปกป้องสิทธิประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
และดำเนินกิจการทางการเมืองภายใต้คำว่าจิตอาสา
และดำเนินกิจการทางการเมืองภายใต้คำว่าจิตอาสา
จิตอาสาหมายถึงการเติมเต็มให้กับสังคม
จิตอาสาหมายถึงการเติมเต็มให้กับสังคม
โดยไม่หวังผลตอบแทนทุกมิติ
โดยไม่หวังผลตอบแทนในทุกมิติ
ขอบคุณครับ นะครับเป็นทุกครั้งไปนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ กรรมการบริหารพรรค แนะนำตัวให้กับผู้ใหม่ก่อนนะครับ เชิญครับชื่อนามสกุลตำแหน่ง
ผมชื่อนายธงชัยช่วยชูครับ อยู่จังหวัดชัยนาทครับผมเป็นหัวหน้าพรรค ภาคกลางครับ เป็นรองหัวหน้าพรรคครับผม ครับสวัสดีครับผมชื่อธงชัยเจ้าชูครับผมเป็นรองหัวหน้าพรรค ทางเลือกใหม่อยู่ภาคกลางครับผม ครับผม
ครับ